สวัสดีครับ ผมโยสราวุธนะครับ จากเพจคนบ้าหล่อหรูร้าย แล้วก็โยโย่โซโล่ทริปใน YouTube ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยู่กับเจ้านี่ครับ Vespa Collaboration กับ Justin Bieber ออกมาเป็นตัว Limited Edition วันนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยใหม่ๆ ซิงๆ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เราจะมาแกะพลาสติกกัน แล้วก็มาดูกันว่าเจ้า Vespa ตัว Justin Bieber Limited Edition เนี่ยมันน่าซื้อไหมมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ราคาเท่าไหร่ วัสดุอุปกรณ์เป็นยังไงบ้าง มีอะไรแถมมาบ้าง เดี๋ยววันนี้จะบอกให้ฟังนะครับ ถ้าพร้อมละ ไปดูรถกันก่อนครับ ไป Vespa X กับ Justin Bieber เนี่ยจะใช้ตัว Sprint ซึ่งมีเครื่องยนต์ที่ 150 cc นะครับ มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะ Vespa X Justin Bieber เนี่ยตัวรถเป็นสีขาวแทบจะทั้งคันเลยประมาณสัก 90% ของตัวรถนี่คือสีขาวทั้งนั้นเลยนะครับ ยกเว้นว่าอุปกรณ์บางอย่าง ยางเอยอะไรเอยเนี่ย อันนี้คือยางนะ ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ล้อรถเขาก็พยายามจะให้มันเป็นสีขาวให้ได้ เอานึกภาพว่าอยากได้ล้อแบบนี้เราต้องไปซื้อที่ศูนย์เนี่ยราคาเท่าไหร่ก็น่าจะแพงอยู่นะ ยางก็จะเป็นสีดำนะครับ พวกวัสดุอุปกรณ์บางอย่างก็เป็นสีดำ เบรกด้านหน้าเป็น ABS นะครับ โอเคเลยคันละเกือบ 200,000 ยังไงข้างหน้าต้องเป็น ABS นะครับ ABS ดียังไง ต้องบอกว่าเวลาเราทำความเร็วสูงสูงการเบรกกระทันหัน ABS จะมีประโยชน์มากๆทำให้เราเบรกได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไม่ได้แปลว่าเราเบรกแล้วเราจะไม่ล้มไม่ชนไม่อะไรนะ แต่อย่างน้อยๆนะครับ เราก็จะสามารถมั่นใจว่า ABS เนี่ยมันปลอดภัยกว่าเบรกแบบธรรมดาพอสมควรเลยนะ ก็ต้องขับอย่างระมัดระวังแล้วก็เมาแล้วไม่ขับด้วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ที่เหยียบแล้วกันนะครับ โดยปกติที่เหยียบเนี่ยเราจะเห็นยางไหมฮะ ยางบริเวณนี้เนี่ยโดยปกติจะเป็นสีดำแต่ตัว Justin Bieber เป็นสีขาวครับ ก็พุ่งตรงว่าสกปรกแน่นอน คือคันนี้เนี่ยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆแล้วก็ยังไม่แกะพลาสติกหรือว่าซีลอะไรเลยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นสีขาวล้วนๆล้วนๆเลยนะ สีขาวใครที่ชื่นชอบหลายๆอย่างที่เป็นสีขาวรู้ไว้เลยว่าสีขาวใช้ไปนานๆสกปรกดำเหลืองสีตัวถังรถก็เหมือนกันนะครับ มันเหลืองแน่นอนล่ะ สีขาวตัวนี้เป็นยาง ตัวนี้ยาง อันนี้คือเบาะที่หุ้มมาแล้วเดี๋ยวแกะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มีอะไรอีกฝาครอบเครื่องก็เป็นสีขาวนะครับ ล้อแม็กเนี่ยเป็นสีขาวหมดเลย หลายๆอย่าง แต่อันนี้ไฟท้ายต้องเป็นสีแดงนะ ตัวหน้าจอของรุ่นนี้เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ เฮ้ย สวยงาม สมัยก่อนนะครับ มันเป็นหน้าจอแบบอนาล็อก ตัวนี้คือดิจิตอล มันจะบอก status ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็สามารถ connect กับโทรศัพท์มือถือได้ด้วย เจ๋งว่าตัวโลโก้ก็เป็นสีขาว แต่มีจุดสังเกตจุดหนึ่งที่ผมบอกว่า เฮ้ย รถราคาเกือบ 200,000 บาท 180,000 เนี่ย ถ้าผ่อนจบ 240,000 โดยประมาณไปคำนวณเอาเองนะครับ ตัวลายที่เป็น Limited Edition นะครับทำมาจากสติกเกอร์ครับ ให้ตายเธอโรบินเนี่ยนะฮะ สติกเกอร์ต้องบอกว่าสติกเกอร์นานๆไปลอกนะครับผมก็เลยถามว่าแล้วสติกเกอร์เนี่ยมีประกันไหมไม่มีประกันนะฮะถ้าลอกขึ้นมาก็จบกันซื้อใหม่ซื้อสติกเกอร์ใหม่ไม่รู้มีขายไหมนะตอนแรกคิดว่าจะเป็นสีที่แบบติดมากับเครื่อง paint มากับเครื่องอะไรเงี้ยจริงๆเป็นสติกเกอร์นะครับได้ Limited Edition ที่เป็นสติกเกอร์ติดมานะครับมีสติกเกอร์จุดนี้ด้วยแต่มันเท่ไหมยอมรับว่ามันสวยครับแต่มันสวยตอนที่มันยังไม่ได้เอาออกไปใช้งานจริงนะเพราะสีขาวเนี่ยเปื้อนง่ายใช้งานจริงเนี่ยมันจะเปื้อนขนาดไหนอันนี้ไม่รู้แล้วแต่คนนะครับแต่เท่ Justin Bieber Edition นะครับภายในเบาะนะครับที่ซื้อมาเนี่ยปกติจะมีพลาสติกซีลอย่างนี้นะครับห่อให้อันนี้ก็คือที่หุ้มเบาะที่มาจากศูนย์บริการเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับกดออกไปเปิดขึ้นมาอันนี้คือยังไม่ได้แกะเลยนะเห็นไหมยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะเดี๋ยวจะแกะวันนี้นะครับอยากรู้เหมือนกันว่าเบาะมันจะสีอะไรเนี่ยภายในมีอะไรบ้างนะครับในรุ่น Limited เนี่ยจะมีสมุดคู่มือซึ่งสมุดคู่มือเนี่ยก็เป็น Justin Bieber X กับ Vespa นะครับ collaboration กันนะฮะเป็นภาษาอังกฤษด้วย for children นะครับสำหรับเด็กๆแต่ดูฟอนต์ของคำว่า Justin เนี่ยมันเป็นฟอนต์ที่ไม่เหมือนกับคำว่า Vespa โอเคแล้วข้างในก็จะมีเขียนว่า nice to meet you ยินดีที่ได้พบคุณนะครับแกะข้างในมีอะไรกุญแจเป็นกล่องเก็บกุญแจสำรองนะครับ1ดอกอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยโมเดลข้างในคือ Vespa นะครับนี่สีฟ้าน่ารักดีนี่คือ180,000ได้โมเดลมาแต่มันเป็นของ Vespa ไงให้รู้ว่าเขาคือ Vespa แค่นี้เอง It's time to celebrate นะครับถึงเวลาที่เราจะเฉลิมฉลองแล้วนะฮะแค่นี้เหรอในกล่องมีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้อ่ะมีอีกมีอีกมีอีกมีข้างในอีกมีที่ห้อยกุญแจของ Vespa แล้วก็มีรอยยิ้มมีสติกเกอร์นะครับเอาไปแปะ nice to meet you มีอะไรอีกผมก็แกะของเขามั่วเลยผมแกะได้ไหมผมคือคนแรกที่ได้เปิดซิงนะครับ เฮ้ย Vespa ทิปมือใหม่เข้าใจ Vespa นะฮะมีการแบบเฮ้ยน่ารักอ่ะผมว่ามันน่ารักนะคนที่เป็นมือใหม่ Vespa ไม่เคยเข้าใจว่า Vespa ใช้งานยังไงมีคู่มือให้เติมน้ำมันอะไรเฮ้ยรายละเอียดเยอะมีภาษาอังกฤษให้ด้วยมีบอกด้วยว่าลมยางเท่าไหร่น่ารักมากคือโดยปกติแล้วนะครับสมุดคู่มือรถเนี่ยมันเป็นทางการมากๆอ่ะมันจะไม่น่าอ่านอันนี้ Vespa เขาทำเป็นแบบภาพวาดอย่างนี้แล้วก็ดูดิสวยป่ะมีวิธีใช้ที่อ่านง่ายภาพก็สวยด้วยเข้าใจง่ายนะครับเนี่ยรถไม่ได้ใช้นานๆสตาร์ทไม่ติดแก้ไขยังไงอย่างเงี้ยแล้วอ่านง่ายเข้าใจง่ายที่สำคัญมีภาษาอังกฤษด้วยทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะครับยอดเยี่ยมไปเลยนะครับเนี่ยคืออะไรที่คนขับรถธรรมดาธรรมดาแบบผมเนี่ยต้องการผมไม่ใช่ expert ในด้านของเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นผมต้องการอะไรที่มันเข้าใจง่ายอ่านง่ายเข้าถึงง่าย Vespa ทำถูกต้องในจุดนี้นะครับน่ารักมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเก็บก่อนของแถมที่อยู่ข้างในโอเคน่ารักนะครับประทับใจนะฮะมาถึงจุดนี้ครับผมบอกแล้วว่าอยากดูว่าเบาะของรถเป็นสีอะไรสีขาวไหมเดี๋ยวมาดูเบาะรถกันนะครับเฮ้ยดีอ่ะถุงหุ้มเบาะรถนะครับเป็นของศูนย์เลยนะหาซื้อก็แพงอีกศูนย์อ่ะแถมอะไรมาอีกแถมหมวกกันน็อกซึ่งหมวกกันน็อก Vespa นะครับ ไม่มีชิลกระจกด้านหน้านะฮะเวลาขับ รถไปเนี่ย แมลงเข้าตาเคยเห็นที่เขาแบบมีแว่นตาใหญ่ๆ2อันไหม คงต้องซื้ออันนั้นมาแล้วก็ใส่มันก็ดูเท่ไปอีกแบบเนาะแถมมาไง เฮ้ย นี่ครับทุกคนเบาะเวสป้านะครับเป็นสีขาวล้วนๆแล้วก็ทำมาจากหนังสังเคราะห์แหละอุ้ยดำแน่เลยอ่ะผมพูดเลยว่าดำแน่ๆเลยอ่ะอุ้ยแต่มันสวยมากเลยอ่ะไม่กล้าใช้เลยอ่ะดำแน่ๆอาจจะไม่ดำขนาดนั้นแต่ว่าผมว่าน่าจะเหลืองๆไปตามกาลเวลานะครับอุ้ยสวยจังเลยอ่ะเหมือนตัวนี้มันออกมาเพื่อให้เราได้เก็บมาว่ากันด้วยเรื่องของเจ้าเวสป้าตัวนี้นะครับโดยปกติแล้วนะครับเวสป้าเนี่ยจะมีราคาขายที่ประมาณ 90,000 ไปปลายไปจนถึงหลายแสนเลยส่วนตัวนี้ Vespa X กับ Justin Bieber เนี่ยมีราคาอยู่ที่ 181,000 บาท อันนี้เป็นราคาของศูนย์เลยนะ ถ้าใครอยากจะได้รายละเอียดเนี่ยพิมพ์ Google เข้าไปครับว่า Vespa แล้วก็จะมีเว็บไซต์เป็นทางการของ Vespa นะครับขึ้นมาให้ดูมีตารางผ่อนกี่เดือนดาวเท่าไหร่อะไรยังไงรายละเอียดอยู่ในนั้นครบเลยนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้แกะนะครับผมจะเป็นคนแรกเลยนะเจ้าของรถก็ขับไปทั้งๆที่แบบยังไม่ได้แกะนะ มาโห เฮ้ยสวยอะขาวดำล้วนๆเท่อะกระจกก็เป็นสีขาวสวยนะโอเคโอเคขาวล้วนสวยๆเก๋ๆใช้ได้สวยเลยนะอ๋อมีตรงนี้ด้วย Justin Bieber นะครับเท่อะเท่มากเลยอะตรงนี้ไม่มีแล้วนะอาจจะมีอะแต่ว่าน่าจะหาแบบยากสุดๆไปเลยถ้าหายหรือฉีกขาดพังคือไม่มีที่เป็นสีขาวแล้วนะจะมีอันที่เป็นสีดำเท่านั้น
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เนาะ อาจจะมีแต่ต้องสั่งแล้วสั่งไม่รู้ว่าจะมีของไหมพัดลมดูดอากาศควรจะเปลี่ยนนะครับเพราะอันนี้มันเล็กไป
คือไม่ที่มันเป็นตัวบังอะมันบังคือจุดที่มันลมเข้ามันน้อยไปนิดนึง
ใช่ไหม อ๋อ อ่าฮะ
คือท่อเนี่ยเขาปรับปรุงมาใหม่ปรับปรุงมาแล้ว
ครับอันนี้คือปรับปรุงมาแล้วให้คอท่อมันใหญ่ขึ้น
ใช่กว้างขึ้นแล้วก็ระบายความร้อนได้
เพื่อให้ท่อไอเสียมันโฟลว์ได้
ใช่ว่าความร้อนมันก็จะอมอยู่ที่เครื่องเยอะ
อ๋อ
เยอะกว่าเยอะกว่าปกติ
คือเวสป้าช่างเขาแนะนำว่าให้เจาะรูไปเลยเพื่อระบายความร้อนถ้าคุณจะแบบขับเวสป้าไปออกทริปไกลๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีรุ่นที่ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำแต่นั่นก็จะเป็นรุ่นแบบตัว300ขึ้นไปแล้วนะครับมันก็จะเก็บความร้อนไว้เยอะนะครับช่างก็แนะนำว่าให้เจาะหรือเอาออกไปเลยมันจะได้โฟลว์กว่านี้นะครับตัวลมเปิดกล่องใส่ของตรงนี้ก็บิดกุญแจมาที่ช่องนี้แล้วก็กดลงไปฟุบที่ชาร์จอยู่แถวนี้ป่ะพี่ใช่ไหมมีที่ชาร์จ เอานี้ออกเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปอันนี้คือ iPhone เครื่องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับอ่าฮะแล้วมันก็จะมีพวก
iPhone ตัวใหญ่
Android ที่ใหญ่กว่านี้อีกเนาะอันนี้ก็คือใส่ได้แต่ว่าต้องเอาอุปกรณ์ออกนะถึงจะใส่ได้
ใช่ ใช่ ก็ใส่ไว้ในนี้
แล้วก็ใส่ไว้ในใต้เบาะละกันฟิลก็อยู่นี่ใช้ได้ใช้ได้มีที่ชาร์จด้วยโอเคใครที่ออกทริปนะครับ
ใต้เบาะ แล้วก็อันนี้เป็นที่เปิด ที่เปิดบอกฉุกเฉินเมื่อเผื่อแบตหมดใช้ไม่ได้
อ่ะเผื่ออันนี้แบตหมด โอเคก็ใช้ตรงนี้แทนนะครับเวสป้ามันอึดมันถึกมันทนนะเคยเห็นคนที่เขาขับเวสป้าขึ้นป่าขึ้นดอยป่ะผมเห็นในกลุ่มแบบกางเต็นท์อะไรเงี้ยขับเวสป้าขึ้นมาเวสป้านะไม่ใช่รถที่เปราะบางอะไรขนาดนั้นนะครับค่อนข้างถึกค่อนข้างทนเลยนะนี่คือผมแกะคนแรกเลยเนี่ยดูเบาะดิขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะมาแกะเลย กดเข้าไป ไปเลยจ้ะเอาเลยจ้ะ โอ้ยสวยจ้ะแม่ ไฟหน้าเป็น LED ทั้งสองฝั่งเด้อไฟหน้าเป็น LED เด้อ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือนี่แหละอย่างที่บอกละตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับแล้วก็เริ่มนี่รถเพิ่งซื้อนะเนี่ยก็เริ่มหลุดๆแล้วต้องขับดีๆแหละทั้งสองฝั่งนะครับเห็นไหมนี่ก็คือ LED เหมือนกันมาดูไฟเลี้ยวก็ยังคงเป็นไฟหลอดเนาะไฟเลี้ยวโอเคแหละเห็นชัดเหมือนกันนี่คือไฟเบรกนะฮะ มาดูล้อแม็กกันครับล้อแม็กก็เป็นสีขาวล้วนๆสวยงามถ้าใครเป็นวัยรุ่นประมาณสักยุค 90 นะครับจะได้ยินเพลงของศิลปินคนหนึ่งเขาคือ ดาจิมที่รถหายอ่ะจำได้ป่ะแล้วดังมากเพลงนี้ดังมากเพลงที่แบบทำให้เรารู้จักดาจิมก็คือเพลงรถหายนี่แหละก็คือเวสป้าหายไปหาอยู่ที่ไหนนะซอยรางน้ำใช่ป่ะ Justin Bieber Vespa collaboration กับ Justin Bieber ออกมาเป็นรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าทำไมเราถึงอยากได้ Vespa Vespa น่ะมันไม่ใช่แค่รถที่ใช้ในการเดินทางนะครับมันคือลัทธิครับเหมือนอย่างพวก Honda Civic อะไรพวกนี้นะครับมันก็คือลัทธิคนขับ Civic เขาก็จะมีลัทธิ Civic ของเขาเขาจะเชิดชู Civic Vespa ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับมันอธิบายในเรื่องของ functional ไม่ค่อยได้อะแต่มันสามารถที่จะอธิบายในเรื่องของความรู้สึกได้แค่ได้ขับ Vespa รถไม่ต้องแรงโหบิดเร็วมากแรงบิดแรง torque อะไรสูงแค่ได้ขับได้สัมผัสได้นั่งบน Vespa แค่นี้ก็รู้สึกว่ามันเท่มากอะมันคือแบบชีวิตหนึ่งเรามีโอกาสได้ครอบครองเวสป้าชีวิตวัยรุ่นชีวิตวัยเกษียณวัยทำงานวัยไหนก็ตามแต่ที่ได้ครอบครองเวสป้าสำหรับคนที่คลั่งไคล้ในลัทธิของเวสป้ามันคือความสุขที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เนี่ยซื้อเพราะว่าอึดถึกทนหรือซื้อเพราะว่าทำความเร็วได้ดีนะนู่นนี่นั่นบางทีก็อธิบายไม่ได้นะครับอย่าง Vespa X กับ Justin Bieber ตัวนี้เนี่ยเกือบ 200,000 นะครับรถเป็นสีขาวเปื้อนง่ายแน่นอนค่าดูแลรักษาก็น่าจะแพงกว่าตัว Vespa ทั่วไปอย่างเช่นยางถ้ายังอยากได้ยางที่เป็นตัว X Justin Bieber ที่มีสีขาวก็ต้องมีราคาสูงกว่าชาวบ้านแน่นอนถูกปะแล้วก็พวกสีพวกอะไรพวกเนี้ย เป็นสีขาวที่สวยมากนะถ้าทำสีอะทั้งคันเนี่ยมีอุบัติเหตุหรืออะไรนะก็หมดเป็นแสนแน่ๆแหละผมเดานะเคยเห็นอยู่ว่ามีคนขับรถชนเวสป้าแล้วประกันเคลมเกือบแสนนะครับเวสป้ามันคือ ลัทธิมันคือความสุขของคนนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าชื่นชอบ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในช่อง Yoyo Solo Trip ใน YouTube แล้วก็คนบ้าหล่อหรูร้ายใน Facebook นะครับ ผมก็อยากจะเอาออกไปขี่ดูนะ ไม่กล้ามันสวยมันขาวมันเหมาะจะเป็นของสะสมอะถ้าวันหนึ่งนะ ผมมีธุรกิจ100 ล้านหรืออะไรก็ตาม Vespa จะต้องเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของผมแน่นอน และผมก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนไม่ต้องมีเหตุผลว่าทำไมเราถึงชื่นชอบ สิ่งนี้ของนี้ยี่ห้อนี้มันคือความรู้สึกล้วน ๆ นะครับ ถ้าเงินสามารถซื้อความสุขได้ แล้วไม่เดือดร้อนใคร ไม่เดือดร้อนตัวเองซื้อครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลย สวัสดีครับ